อ่ามื้อนี้
นี่หยัง
จะมาเปิดเผยสูตรก้อยปลา
บ่เฮ็ดเด้อ
ฟักให้ซื่อๆ
บ่เฮาบ่เฮ็ด
โอ้ยบ่ คัดมดแดงไว้ข่อยคนสิเฮ็ดเอง
เออข่อยสิคั่นมาให้ดอก
เอามือป้องไว้ให้หยังเอามือป้องไว้ให้หยัง
เป็นหยัง บ่
ไปเฮ็ดซอยป่า
อัน เป็นหยังเขาจังอั่น
บ่แม่น
มาเบิ่งพี่น้องเนื้อปลาได้ได้ปลาจีนมาเมื่อกี้นี่
ไม่ใช่บักเบี้ย
อ่ามามาถอดรหัสว่า เป็นหยังพี่น้องชาวอีสานมักกินก้อยปลา แต่ว่าก้อยปลาในฉบับของบ่าวกล้องของน้ำไผ่เองนี่ ก้อยปลาสุกเด้อพี่น้องเด้อบ่กล้ากินดิบ ก้อยปลาหมกใบตอง ปลาที่เฮ็ดก็เป็นปลาจีนครับเป็นปลาจีน ได้มาประมาณสามโล ได้เอาเนื้อ ได้เอาเนื้อแล้วก็ เอากระดูกต้มเนาะ เข้ากับฟักคือฟักหมูก่อนนั่นแหละ ตามสบายเลยพี่นี่ เราวนหัวกันอยู่นี่แล้ว
นี่ซ้ำนี่บ่บักพี่
ฟักคือฟักลาบหมูแหละ มันต้องได้ลงมือเฮ็ดเองเพราะว่ามันมีคนเฮ็ด
ผมเพชรสูตรต้มยำนะครับนี่บ่ได้บ่ได้เกี่ยวกันครับก้อยเลยครับ
ต้มยำบ่บ่ได้เกี่ยว บ่ได้เกี่ยวก้อยว่า
ว่าผมต้มต้มยำหัวมัน
เดี๋ยวสิพาพี่น้องกินไอ้เฮ็ดสูตรก้อยปลามื้อนี้ แต่ว่าก้อยปลาสุก มกใบตองมกใบตอง
แซ่บแซ่บบ่ต้มยำ
คนใหญ่แขกเฮ็ดบ่ให้เสียมือ
เดี๋ยวมา
ไม่ใจ
สูตรสูตรเรือมือ
อ่ะเดี๋ยวขอเวลาฟักอีกจัก หน่อยก่อนเดี๋ยวต้องมาเบิ่งกันไหม เดี๋ยวเทปสุดท้ายฟักแล้วก็จะ
บ่ยังไหว ไม่ไหวบ่บ่บ่เอาสู
ฟักแล้วก็จะ เอามดแดงมาเนี่ย เอามดแดง เขาเอิ้นว่าไป ปฏิบัติการ
มันรู้สึกว่าไทยเนี่ย
หามดแดงอยู่ ห้างมา บีบใส่แล้วก็มาคั่นน้ำมาสั่น
มีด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  เกียร์เกียร์นั่นน่ะ
บ่เคยเห็นจักเทื่อ เราไปลุยกันครับขอดู
เกียร์โทรมาน้ำแก
ช็อตเด็ดของการก้อยปลานะครับก็คือ จุดไข่แม็กอยู่นี่ละ ไข่มดแดง มดแดงแต่ว่าตอนแรกว่าจะท่าลงไปทั้งลัง เห็นเห็นอยู่นี่แล้ว บ่เคยเห็นจักเทื่อบาดนี้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งสิเฮ็ดสู้เบิ่งบาดเนี่ย เขาเฮ็ดจังได เขาเฮ็ดจังซี่บ่ เฮ็ดจังซี่บ่ เฮ็ดจังซี่บ่ ตามกูไปปะ ไปปะ เขาเฮ็ดจังซี่บ่ เฮ็ดจังซี่บ่พี่น้อง ส่งส่ง ส่ง เฮ้ยสีเจ๊ก้อยปลา ตายกูตายตาย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เรามองม้วนมันอยู่นี่ละก้อยปลา โอ้ยโอ้ย ทำนี่ละทำนี่ละเดี๋ยวเดี๋ยว ครับพอแล้วพอแล้วมดแดงพี่น้องแล้วได้ อ่ามดแดงมาแล้วเพิ่นบอกว่าต้อง หั่นมันขาวจุด
เห็นเจ้าแลนมาแล้วเลยเขามาถามมาเป็นของไม่พูดบอกว่าสนอง
ผู้ใด อันนี้คือ เป็นวัตถุดิบก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไปหัวสัว
เดี๋ยวเดี๋ยวก้อยปลาก่อน เห็นวัตถุดิบโชว์กัน เห็นวัตถุดิบโชว์หรอเพิ่นก็ว่า เอามาคั่น มาคั่นให้มันเป็น ขาวๆ ไปห้อย เชฟกระทะเหล็ก เชฟบ้านน้องขึ้นหนัง เอาเบิ่งมาเบิ่งดิ เป็นว่าให้คั่นให้มัน เนื้อขาวเลยดิ แต่ว่ามัน มันเนื้อปลาขาวดอกเบี้ยวสั่นจานมา
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นแซ่บคัก
แต่มันแซ่บคักแซ่บเนี่ย
เรียนมาให้เนาะ
ฮะ ได้ตรงนี้อยู่ครับ ได้ครับได้ได้ได้ นี่คือจุดค่ายแม็กเดอร์พี่น้องเขาว่า ขั้นขั้นขั้นบ่ให้มันมีน้ำเลยบ่ บ่เคยเห็นจ้าเดี๋ยว บ่เคยเห็นตะเกีย
มาเท่า
เบาเท้า เบาเท้าเราดังไปแล้วเบากล่องเนี่ยน้ำกลนเบาเท้ากันละกัน นี่ มันขาวแก่แตงสิล่ะพี่น้อง
ขันที่มันขาวเป็นปูนเลย
แต่ว่าเฮ้ยเนื้อเนื้อปลาเนี่ยมันคือบ่ขาว
บ่ข้าวดอก
มันบ่ขาว มันบ่ขาวไหม เนื้อปลาจีนไหม บ่ขาวมันคือปลา มันคือปลา ปลาตะเพียนเนาะ
อืม เออ คั่นแล้วก็บีบออกดีๆมาบานสิเฮ็ดให้
ทรมานทรกรรมพี่น้อง อยากกินของแซ่บ เดี๋ยวคั่นแป๊บนึงสะบักสะบอม
ไว้ลวกบ่ล่ะ
หลังจากที่เขาคั่นแล้วแล้ว
ลวกบ่ครับ
เขาก็สิเฮ็ดอันพุ่นตัวคุณพ่อจ๋าเขาก็สิเฮ็ดให้มันสุกเรียบร้อยเขาจังสิไปหมกตัว นี่ ปรุงเครื่องล่ะครับขั้นตอนการปรุงเครื่อง มื้อนี้มาในคอนเทนต์ก้อยปลาบากกวางเฮ็ดเองได้พี่น้องเด้อสะบักสะบอม แต่ว่าเฮ็ดว่าเอ็นเฮ็ดปรุงกินบ่เป็นดอกแต่ว่าอัน เกินว่าเริ่มต้นกระบวนการปัจปัจจัยวัตถุดิบให้เบิ่งก่อนไป สิเฮ็ดหยังต่อมานี่
เอาเอาวิ่งใส่สุรส
มีองค์ประกอบหยังแน่ก่อนในการปรุง
มีเครื่องลาบข้าวคั่วหัวหอมพริกป่น
เครื่องลาบข้าวคั่วหัวหอมพริกป่น
เครื่องลาบข้าวคั่วหัวหอมพริกป่นแล้วก็คั่นดีๆ
คั่นใส่กัน
คั่นใส่กันมาแซ่บ
โอ้ย แต่ว่าผู้กินดิบนี่คือ
เลียมือสุดศอก
ก็ ก็กินได้เลย
กินได้เลย
แต่ว่าคั่วนี่บ่กินดิบ ต้องคั่วซะก่อนเนาะ
แมนขัวหมกใส่ใบตองให้หอม
เอ่อป้องกันโรคพยาธิใบไม้ในตับต้องหมกใส่ใบตองหอมๆโอ้ยสังกะสี
ต้องกันสังกะสีในตับ ใบไม้ในตับมันน้อยไปมันต้องสังกะสีในตับ
เออเออเออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาซิมเดี๋ยวมาซิมพี่น้องเอ้ย
เป็นไรแต่ว่า
เสียใจเด้อสำหรับผู้ที่มักก้อยปลาดิบ ครัวนี่กินก้อยปลาดิบบ่ได้ครับ ย่านเอียงก่อพยา
สังกะสีในตับ
ตั้งตู้ก่อน
นี่ กุ๊กประจำครอบครัว
เราก็เล่าเก็บ
สุดยอดครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันครับว่ามันจะเป็นยังไงรสชาติของ
ให้เออเอาอันนั้นมา
ก้อยปลา
ลำโพงบลูทูธโรงเรียนเพิ่น
สูตรโคกหนองนาพิณแคนฟาร์มปรุงมาเป็นก็เพิ่นแต่ว่าอาศัยมาซอยเป็นเป็นลูกมือ แต่ว่าสามารถที่จะเฮ็ดวัตถุดิบได้ครับพี่น้อง เนี่ย ก้อยปลาสูตร บ่าวก้องพนมไพรนะครับ มื้อนี้เอาสูตรเฮ็ดก้อยปลาไป สูตรเลี่ยมือ เดี๋ยวรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาชิมกันพี่น้อง โอเค
นี่เอิ้นบวง
มันเบิดอีหลีบ่
มากินข้าวกับก้อยปลาพี่น้องนี่เห็นบ่นี่อืมอืมอืมเห็นบ่
จังหวะสุดท้าย
ก้อยปลาสุกเด้อบ่แม่นดิบ
จังหวะสุดท้าย
ก้อยใส่มดแดง
เอ๊ะตัวนี้สัวพ่อยี่แขก
ก้อยใส่มดแดง ดิบ
แต่ว่ามีเยโสเรา
พวก
มีเยโสเราอันปรุง
ว่าจะได้กิน
พี่น้องไทเฮียนนี่แล้วก็ซุ่มนี่
นี่สัวปรุงเลยเด้อน่ะ
บ่กินดิบนะกินสุก
โอ้แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
สุดท้าย
แซ่บแซ่บ
ที่แรกบ่แซ่บ
ถือ ถืออนามัย
นี่นะ เดี๋ยวรัด
ถือรักอนามัยเออ
สปสปสต่อมันอะไรไหม
ตัวนี้ตัวนี้พุ่งมัน
มันเปลี่ยนเสื้อ
ใส่พริกหน่วย
ครับ
อืมอืม
เอา
บ่แม่นสิกินดิบเด้ครับ
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวมันสิเบิดก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ